คิดถึงคุณจังของเรานะคะในวันที่สองของสัปดาห์นี้กับ Smith&Shane
อ่าสวัสดีครับ
ไม่แอนแล้วนะสมิธแอนเชนสมิธและเชน
สวัสดีครับ ได้
เมื่อวานนี้เราคุยถึงชีวิตวัยเด็กๆกันไปแล้วนะคะ
ครับ
พอถึงวัยรุ่นวัยรุ่นเริ่มแบบว่าเอาเริ่มโตขึ้นชัดเจนเลยวัยรุ่นเป็นไงชีวิตวัยรุ่นของของคุณสมิธเป็นไง
อ่า อ่า ก็ยังไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่พี่
ไม่ค่อยทราบโตสมัยก่อนโตเราโตช้าเนาะไม่เหมือนเด็กสมัยนี้ใช่ไหม
อ่า ให้เลยซ่าเร็ว
สิบสองสิบสามนี่วัยรุ่นละกว่าจะวัยรุ่นนี่สิบเท่าไหร่ฮะ
วัยรุ่นแล้ว ผมมาผมมาเป็นวัยรุ่นเนี่ยตอนผมแบบเริ่มทำงานแล้วเลี้ยงตัวเองได้แล้วตอนสักยี่สิบสองยี่สิบสามมากกว่า
อ๋อโอ้โหเห็นไหมยังรุ่นอยู่หัวใจยังรุ่นอยู่
ไม่แต่แต่พอยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ยมันมันพอมันทำงานเองมันซ่าเลยไงพี่มันซ่าแบบมันซ่ายิ่งกว่าเด็กวัยรุ่นไงเพราะเราทำงานเองแล้วไงใช่ไหมใช้เงินเองแล้วแต่ตอนสิบห้าถึงยี่สิบกว่าๆเนี่ยยังไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่
อ๋อเหรอ อ๋อ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
เพราะเพราะช่วงช่วงผมผมที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย
เป็นช่วงเอาจริงได้ดนตรีไง
ไม่ค่อยเป็นอ่าเป็นช่วงที่ต้องมีภาระทางเรื่องดนตรีค่อนข้างเยอะแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้เวลาแบบวัยรุ่นทั่วไปอย่างประมาณนั้น
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยมาใจแตกกันตอนยี่สิบสองยี่สิบสามเลยพี่ทีเดียว
อ๋อแตกแล้วเหรอ
<laughs> คือหมายถึงว่าก็แบบนะเต็มที่กับมันอะไรเงี้ยอ่าอ่าอ่า
อ่าเต็มที่หน่อยเต็มที่หน่อยก็โตแล้วอ่ะก็ถือว่าเรารับผิดชอบชีวิตเราได้
อืมอืม นะครับครับ
แล้วตอนแล้วตอนอย่างหัวเลี้ยวหัวต่อเลยช่วงช่วงดนตรีช่วงมันต้องตัดสินใจไหมดนตรีกับการเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนู้นนี่เหมือนกับ
อ๋อ มีมี มีมีอันหนึ่งก็คือ เอ่อตอนสักประมาณมห้าผมได้ทุน เอ เอฟ เอส
อืม
แล้วเป็นแบบคล้ายๆว่าที่ชลบุรีไม่ไม่มีใครได้ทุนนี้มานานแล้วอะไรเงี้ย แล้วปีนั้นผมต้องเป็นตัวแทนประเทศไทยแข่งดนตรี เอ่อเป็นเขาเรียก Southeast Electron Electron Festival นะซึ่งปีนั้นจัดที่ฟิลิปปินส์
อืม
อือฮึ
แล้วก็แบบว่าถ้าไป เอ เอฟ เอส เนี่ยผมก็จะไม่ได้เป็นตัวแทน
อืม
อาจารย์ที่ที่ยามาฮ่าที่เขาแบบทุ่มเททั้งหลายแหล่เนี่ยเตรียมเตรียมงานผมเนี่ยเขาบอกว่าก็ตัดสินใจเอาละกันสมิธแต่เขาก็บอกไปเปยว่าอย่างนี้อีกแล้วพอมันได้แชมป์ประเทศแล้วมันไม่รับผิดชอบมันก็ไปเรียนต่ออีกแล้วไอ้คำเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า เอานะเรียนทุนเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็สอบได้มาเอาใหม่ไอ้แต่ไอ้แข่งเป็นตัวแทนประเทศเนี่ยมันมันไม่ได้มาง่ายๆไง
มันมีจำกัดอ่าอ่า
อ่าผมก็เลยแบบตัดสินใจไม่ไป เอ เอฟ เอส ซึ่งต้องขอโทษครูที่โรงเรียนชนราษฎรบำรุงด้วยครับเพราะว่า แกร้องไห้เลยเพราะว่าเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยชลบุรีไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไงฮะ
เหรอ อืม
แล้วผมผมได้พอดี <coughs> แล้วผมได้ไปนิวซีแลนด์อ่ะนะผมก็เลยตัดสินใจไม่ไปก็มาแข่งดนตรีนะครับปีจำได้ว่าปีหนึ่งเก้าแปดห้าวันเนี่ยแปดห้าแปดหก
อืม อืม อืมแล้วไปแข่งที่ฟิลิปปินส์
อันนั้นตอนนั้นฟิลิปปินส์เป็นเป็น host ของงาน Southeast Asian Electone Festival พอดี
อืมอืม
อ่า
ก็แข่งตอนนั้น
ครับแต่แข่งตอนนั้นกลับมาก็ไม่ได้ตำแหน่งอะไรแล้วครับก็ไปแข่งได้ประสบการณ์อย่างเดียว
อืม อืมแล้วเสียดายมากไม่ได้ไปนิวซีแลนด์เนี่ย
ก็ไม่รู้สึกเสียดายเลยนะครับเพราะว่ามันมันจะต่อต่อต่อเส้นทางมาเรื่อยๆที่มีการตัดสินใจครั้งแรกเรื่องเรียนกับดนตรีก็เป็นเป็นเรื่องนี้ฮะ
อ๋อเพราะเรารู้สึกเราจะรักดนตรีไปซะแล้วใช่ไหม อืม อืมอืมแล้วของเชนมีไหมคะ
เรื่อง
เรื่องตอนวัยรุ่นต้องมาตัดสินใจเรื่องอะไรแต่ว่าดนตรีตอนนั้นที่เราเราคิดว่าเป็นเรื่องแบบเอ่อพักผ่อนผ่อนคลายใช่ไหมเป็นกิจกรรมยามว่าง
ใช่ใช่ครับ กิจกรรม ก็ที่เซนต์โรงเรียนเซนต์โดมินิกอะฮะผมจบเซนต์โดมินิก
อ่า
อืม
เซนต์โดมินิกค่อนข้างจะมีการสนับสนุนในเรื่องการเล่นดนตรีการทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อืม
ก็ผมก็เริ่มประกวดวงดนตรีครั้งแรกตอนป .หก มั้งรู้สึก
อืมอืม
อืมอ๋อเหรอ
แล้วก็คือว่าป .หก ก็ประกวดจากนั้นก็ตกตกรอบ
ตอนนั้นร้องนำเหรอฮะหรือว่าอะไรฮะ
รู้สึกเอ่อวงแรกเนี่ยผมเป็นมือเบส
มือเบส <laughs> เฮ้ยเพิ่งรู้
เออ เออ
เสร็จแล้วก็
เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
แล้วก็แล้วก็มันเล่นวงของโรงเรียนมันก็จะมีไอ้เครื่องอะไรก้องแก้งไอ้
เพิ่งรู้แล้วเนี่ย อ่าอ่า
เออ
อ่า
อังเขาเรียก
เออเครื่องเคาะเหรอ
percussion เครื่องเคาะอะไรพวกเนี้ยครับ
อะไรนะ ไม่ใช่ที่มันเป็นแบบเหล็กอ่ะเออ
percussion
อ๋อ
เป็นโน้ตอ่ะ
อ่าอ่าแค่เขาเรียกอะไรไซไซโลโฟน
อัง อะไรไม่รู้ไซโลโฟน
เออไซโลโฟน
อ่าไซโลโฟน
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็
อืม
คล้ายๆระนาดเนาะ
ก็มีการฟอร์ม
อ่าอ่าคล้ายๆคล้ายๆกัน
ก็มีฟอร์มวงดนตรีกับเพื่อนแล้วก็แต่งเพลงประกวด
ค่ะ
อืม
ก็เคยได้ที่หนึ่งครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็
นี่นี่นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อืม
ได้ที่สองครั้งหนึ่ง
สำคัญ อืม
ก็เป็นเพลงที่เราแต่งเองอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลยเริ่มเออรู้สึกว่าสงสัยเราจะมีแววนะอะไรเงี้ย
เออ
<laughs>
ตอนนั้นตอนนั้นเริ่มคิดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อืม
ครับก็ก็ถ้าเกิดว่าเรื่องของดนตรีที่เกี่ยวกับช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องนี้การประกวดวงดนตรีการอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
อืม
คือตอนนั้นเรา คือเซนต์โดมินิกโรงเรียนชายล้วนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเวลาจะต้องไปสนใจเรื่อง
อืม
เรื่องเรื่อง
อื่นแล้วก็มีแต่กีฬา
มีแต่กีฬา
<laughs>
ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดนตรีผู้หญิงเด็กๆวัยรุ่นสาวๆไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
อ๋อ
จริงดิแล้ว
แต่แต่ก่อนเข้าเซนต์โดมินิกผมอยู่โรงเรียนสหะ
อ๋อ
แล้วก็ ถึงป สี่ แล้วย้ายมาเซนต์โดมินิกนะแล้วก็กว่าจะรู้ตัวว่ามันเป็นโรงเรียนชายล้วนคือป
อืม
หก ตอนนั้นสี่ถึงหกเราก็ไม่ค่อยสนใจอะไรก็ก็ประมาณนี้ครับถ้าวัยรุ่นแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องการซนจริงๆก็คงจะเป็นแบบ
อ่า อืม
คือพวกโรงเรียนชายล้วนก็จะมีโรงเรียนหญิงล้วนที่เขาเขาจะ
อ่าอ่า
อืม
มีงานประจำปีงานกีฬาสีอะไรเงี้
อืม
อ่าอ่า
ยเราก็จะโดดไปกัน
อ๋อมีโดนเหรียญ
ทั้งห้องเลยครับแล้วก็ไปเกาะกำแพง
อ่า อ่าเชียร์เชียร์สาวๆหลังจากเห็นแต่ผู้ชายขอเห็นสาวๆบ้าง
โรงเรียน โอ้โหเหมือนออกจากคุกเลย
เออ
เฮ้ยเราจะคุก
เออ
<laughs> ทุกคนมีความสุขมากเลย
เออ เออก็ถือว่าถือว่าเป็นความประทับใจในช่วง
อ่า
อืมอืมอืม
วัยรุ่นนะบางทีมันนึกนึกถึงตอนนั้นก็เออแปลกๆดีสนุก
ครับ
นะพี่นะย้อนกลับไปก็สนุก
ดีเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้วัยรุ่นจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วอะจะแบบโอ้โหแบบเขาจะแบบไปไปไปไกลนะไปไกล
ดีชีวิต ใช่ครับใช่ครับ เขากล้าแสดงออกกันมากขึ้นใช่เขากล้าแสดงออกมากขึ้นกล้าพูดกล้าอะไรกันมากขึ้นสื่อสาร communicate กันมากขึ้น
อ่า ใช่ใช่ใช่
เราแค่แบบสมัยก่อนเนี่ยคือคือเราอาจจะปิ๊งปังกันในวัยเด็กเนี่ยเขาเรียกความรักแบบ
อืมอืม
first love นะ puppy love เนี่ยคือแค่มือเนี่ยสัมผัสกันนิดนึงเนี่ยมัน spark ทั้งตัวนะพี่นะ
เออเออ
แต่แต่เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้เขาเขาจะแบบว่าคือเขา
อืม
เกินละ
communicate กันมากขึ้นเขาจับมือจับมาอะไรกันเนี่ยแต่ของเราเนี่ยโอ้โหแบบ
เออ เออเออ
นิดนึงจะชวนไปดูหนังเนี่ยต้องหลบคุณพ่อคุณแม่ทางฝั่งนู้นฝั่งนี้นัดกันไปติวหนังสือพอติวหนังสือเสร็จอาจจะอาจจะผมผมผมเด็กต่างจังหวัดเนี่ยมาติวอย่างสงวนภาษาอังกฤษนะฮะ
เออ เออ อืม อืมอืม
ติวเคมีตรงนี้ ไปดูหนังที่สยามเนี่ย
อืม
มันก็มีเวลาว่างแป๊บเดียวก่อนกลับชลบุรีไงเข้าไปดูหนังเนี่ยแค่นั่งใกล้ๆกันมือสัมผัสติ๊ดหนังดูไม่รู้เรื่องอ่ะใช่ไหม
อืมอืม
มันมีความรู้สึกแบบนี้ไงพี่แต่เดี๋ยวนี้ก็คือ
อ่าอ่า
บีบีไอโฟนอะไรไปไปดูหนังกันทุบๆๆเรียบร้อยอืม
อืมแต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะ อ่าอาจจะอาจจะอาจมันก็มีเปลี่ยนไปมันก็เปลี่ยนไปสังคมมันก็เปลี่ยนนะอืมอืม
เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปครับครับอืม
ค่ะเอาแล้วของเชนอ่ะเชนมีแบบอย่างเขาไหม
โอ้ก็ คือเราก็ต้องดิ้นรนนะเพราะพอเรา
ต้องดิ้นรน
ใจล้วนโอ้ดิ้นใช้คำว่าดิ้นรนเลยเหรอ
พอเราอยู่ พอเริ่มมสองเริ่มรู้สึกมัน
ดิ้นรนเลยเหรอ
ชีวิตมันขาดอะไรสักอย่างก็เลยขวนขวายไปเรียนพิเศษทุกๆที่เลยครับ
อ๋อ ไม่ใช้สูตรเรียนพิเศษเหมือน
ตลอดเวลา
เออเออเออ
กัน
ก็ไปเรียนแล้วก็ก็ก็เลยได้เจอ ผู้หญิงบ้างอะไรเงี้ย
เออเจอผู้หญิง
อ๋อ
ก็เลย
บ้าง
ใช้สูตรเรียนพิเศษเหมือนกันเลย
เออรู้สึกจะเป็น
อืมอืม
นักเรียนรุ่นแรกที่มีแฟนในห้องนะครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอคะเออเออเออ เออเพราะว่าสมัยสมัยนี้ก็อาจจะอาจจะเรื่องการมีแฟนหรือเรื่องอะไรอาจจะเปิดเผยมากขึ้นนะเด็กๆสมัยนี้เขาคุยกันแบบว่าเปิดเผยมากขึ้น
อืมอืม เปิดเผยมากขึ้นใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นเรื่องปกติฮะไม่ไม่ได้ผิดปกติอะไร
อ่า แต่ว่าสมัยสมัยของคุณสองคนอาจจะแบบว่าเอ้ย
อ่า มันมันยังยัง
บางทีก็ไม่กล้าบอกใครอะไรอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยประมาณ
อืม
นี้ใช่ไหม
เนี้ยครับยังมีอย่างนั้นอยู่อืม
อืมแต่ดูท่าทางจะไม่มีเรื่องที่แบบว่าเรื่องเดือดร้อนให้พ่อแม่นะตีรันฟันแทงอะไรอย่างนี้ไม่มี
อ๋อไม่ไม่มีผมไม่ไม่เคยมีไม่เคยมี
ไม่มีเลยดูเรียบร้อยไม่มีเลย ไม่มี
ไม่มีไม่มีครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วก็ยังสนใจเรื่องของดนตรีตลอดเวลา
อืม นะครับ
และการเรียนนะคะการเรียน
การเรียนก็ คือเราชอบทำหลายๆอย่างฮะการเรียนมันก็ต้อง balance กันทั้งหมดฮะมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ดีเลิศ
อืมอืมอืม อ๋อ
อืมก็แต่ก็ใช้ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แย่
กลางๆ ครับครับ ฮะฮะ
ก็ก็ไปได้อืม
อย่างอย่างของผมเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเซนต์โดมินิกเนี่ยถึงผมจะเกรดสี่ที่นู่นแต่ถ้าเทียบกับในกรุงเทพผมก็คงปานกลางอะฮะไม่ใช่ไหมมาจากต่างจังหวัดนะถูกไหมครับก็คงประมาณนั้น
อืม อืม อืมอืม ค่ะแล้วยังแข่งดนตรีต่อเนื่องไหมคะ
อ่า แข่งครับเพราะเจ็บใจว่าไป Southeast Asian ครั้งแรกแล้วไม่ได้
อ๋อเจ็บใจนะ
ก็เลยกลับมาขอชิงตัวแทนประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ผมเป็นคนเดียวในเมืองไทยมั้งครับที่ที่ขอกลับมาชิงตัวแทนประเทศไทยอีกรอบหนึ่งเพราะปกติถ้าเขาผ่านไปแล้ว
อืม
Southeast เนี่ยเขาก็ก็จะถึงวัยที่เขาจะต้อง entrance เพื่อจะเข้ามหาลัยใช่ไหมครับก็จะไม่มีใครกลับมาแข่งละ
อืม
มีผมเนี่ยบ้าเพราะผมมีความรู้สึกถ้า Southeast Asian ผ่านเนี่ยผมจะได้ไประดับโลกแล้วจะได้เจอเพื่อนอีกตั้งเท่าไหร่อ่ะ
อืมอืม
เพราะเราไปเจอแค่เจ็ดประเทศแค่นี้เรามีความรู้สึกโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนอายุวัยสิบห้าสิบหกเนี่ย เล่นดนตรีเก่งมากอ่ะแล้วเราอยากเจออ่ะอยาก communicate ต่ออ่ะเราอยากไปเจอต่อก็เลยกลับมาขออาจารย์ว่า
อืมอืม
ผมขอได้ไหมเพราะมันไม่มีมันไม่มีกฎในประเทศว่าห้ามแข่งซ้ำอ่ะเขาบอกแต่ถ้าแข่งแล้วแพ้อยู่ก็ต้องนั่นด้วยนะผมบอกผมก็เอา
อืมไม่มีกฎอ่า
ก็เลยได้กลับมาแข่งอีกทีเป็นชิงตัวแทนประเทศไทยแล้วก็ได้อีกปีหนึ่งคือปีปีแปดเจ็ด
อืม อืมแล้วทีนี้ไปไหนไปประเทศไหน
ก็ได้ แชมป์แชมป์ประเทศไทยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเผอิญเผอิญจังหวะโชคดีปีปีแปดแปดคุณหญิงพรทิพย์ ยังไงไม่รู้ครับก็ได้ได้ประเทศไทยเป็นเป็นเจ้าภาพพอดี Southeast Asian ก็เลยมีก็เลยมีผมซึ่งเป็นโควต้าหลักๆอยู่แล้วว่าเป็นแชมป์ที่กลับมาใหม่เนี่ยหนึ่งหนึ่งคนละแล้วก็คัดอีกอีกทั่วประเทศอีกคนหนึ่งก็จะเข้ากับว่าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
อื ม อืม
Southeast Asian Festival ในปีนั้นเนี่ยก็มีก็มีข่าวสองคนอ่าก็ได้เปรียบประเทศอื่นเพราะเจ้าภาพจะส่งได้สองคน
มีอีกสองคน
ผมก็เลยได้ Most Outstanding Award จากจาก Southeast แล้วก็ไป
อืม
ไปแข่ง International Electone Festival ที่ ที่ฮ่องกงเป็นเจ้าภาพ
อืม
ก็จะโชคร้ายนิดหนึ่งคือไม่ได้ไปยุโรปเพราะเขาจะสลับปีกันนะฮะปีนี้ฝั่งยุโรปเป็นเจ้าภาพปีนี้ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพปีนี้ Southeast เป็นเจ้าภาพอะไรเงี้ยปีนั้นปีนั้น
อืม อืม อื ม อืม
International นี่ที่จัดที่ฮ่องกง
อืม
อ่า ก็จะมีผมมีมาเลเซียกับอินโดนีเซียเข้าไป
อืม
ปีที่ผมได้ Southeast Asian เนี่ยมาเลเซียได้ได้กลางปีผมได้ Most Outstanding Award อะไรเงี้ยฮะอินโดนีเซียก็ได้ประมาณ
อืม
Outstanding Award ประมาณแถวๆเนี้ยครับอืม
อืมก็ก็มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับมา
อ่าเขาเขาจะคัดสามคนจากจากจากโซนนี้เข้าไป
อืมหลังจากนั้นเลยทำให้แบบว่าจริงจังเรื่องดนตรีมากขึ้นไหม
ใช่ใช่ใช่แบบว่ารู้สึก
อืม
ได้เปิดโลกกว้างครับคือ
อืม
เราเป็นเด็กจากบ้านนอกคนหนึ่งครับแล้วโชคดีได้มาเรียนโดยไม่ต้องเสียสตางค์ด้วย
อืม
แล้วได้ทุนคุณหญิงพรทิพย์ออกให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ว
อืมแล้วอย่างนี้ต้องเซ็นสัญญากับเขาไหมกับสยามกลการทำงานทำงาน
เขาเขาเขาไม่ได้เซ็นอะไรนะครับพี่เพราะว่าเหมือนกับผมก็ไม่แน่ใจเขาไม่ได้เซ็นอะไรแต่ว่าจำได้ว่าหลังๆนี่คุณแม่ไม่ต้องเสียเงินให้เรียนแล้วแล้วก็แค่เสียเงินค่ารถเข้ามาอีกมาเข้ามาเจอพวกอาจารย์มาเจอนักวิชาการจากญี่ปุ่นเองแล้วเราผมไปตรงนี้แล้วเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับมันทำให้ผมรู้สึกว่า
ค่ะ อืม อืม
เฮ้ยผมอยากเรียนดนตรีมากถึงขั้นทะเลาะกับคุณพ่อช่วงที่ตอน entrance ว่าเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยอาจารย์เด่นอาจารย์นุพวกเนี้ยได้ไปเมืองนอกหมดเลยผมอยากไปมากเลยอะแล้วเราคุณพ่อไม่ให้ไปคุณพ่ออยากให้เรียนนิเทศศาสตร์เพราะคุณพ่อเป็นนักข่าว
อืม อืม อืม
คุณพ่อว่าดนตรีมันเต้นกินรำกินสมัยก่อนผมโอ้ทะเลาะกันบ้านแตกเลยครับพี่ตอนนั้น
<laughs> เจียว
เพราะว่าผมเล่นดนตรีแบบผมก็ว่าผมก็เก่งอะนะตอนนั้นนะคือถ้าตอนนี้ไม่เก่งละเพราะมันไม่ได้ซ้อมวันละแปดชั่วโมงใช่ไหมฮะ
อืม
คือตอนนั้น
ฮะแต่ก่อนซ้อมวันละแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงจริงพี่ตอนไปแข่งอะ จริงๆ
วันละแปดชั่วโมง
คือมันต้องมีเปียโนเป็นสเกลไล่กันก็เป็นหลายชั่วโมงแล้วครับเพลงที่จะแข่งอีกอะไรอีกมันมันซ้อมอย่างนั้นจริงๆ
อืม
ผมก็ถือว่าผมเก่งใช้ได้เหมือนกันนะผมก็อยากไปเบิร์กลีย์อะไรเงี้ยนะอุตส่าห์ไปลงทุนขออะไรแบบฟอร์มเข้ามาเตรียมสอบ
อืม อืมอืม
TOEFL เตรียมเรียบร้อยคุณพ่อไม่ให้ไป
อืม
ก็มารู้ที่หลังว่าตอนนั้นการการเงินที่บ้านไม่ค่อยดีเพราะว่าคุณพ่อทำโรงพิมพ์ก็อาจจะมีติดหนี้แบงก์อะไรบ้างคุณพ่อก็ไม่อยากให้ไปอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นตอนนั้นจำได้ว่าโมโหมากแล้วถึงขนาดว่า
อืม
ไม่อยากเรียน
อืม
แต่ก็อ่ะก็ด้วยความเป็นลูกคนโตก็ต้องเรียน
อืม
ก็เลยไปเรียนมอกรุงเทพอ่ารุ่นเดียวกับเจตรินนะฮะ
อืม เจเจตลินอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า อ่านั่นแหละนะฮะพอพอเข้าไปเรียนรุ่นเดียวกับเจตรินเนี่ยมันก็ยิ่งพลิกผันเข้าไปใหญ่พี่แทนที่จะเรียนจบ
อ๋อทำไมฮะ เลยไม่
คือมันได้ผมได้ทุนไปญี่ปุ่นด้วย
เออ
อีกสามเดือน
เออ
กลับมาปุ๊บมันก็เรียนไม่ทันใครแล้วเพราะเขาเขาเริ่ม major มาแล้วผมเป็นนักเรียนการละครรุ่นแรกของ พี เอ เอ่อ พี เอ ของเอ่อของนิเทศศาสตร์มกรุงเทพเนี่ย
อ่าอ่า
ซึ่งปัจจุบันไม่รู้เขานับรุ่นผมเปล่านะเพราะผมเรียนไม่จบไง
อ่า
ก็คือก็คือแล้วพอกลับเข้ามาปุ๊บ
เออ
พี่อู้นสิทธิพรอมรพันธ์ก็เห็นว่าผมได้ตำแหน่งนั่นนี่นู่นมาผมประกวดวงดนตรีกลับมาประกวดวงดนตรีได้อะไรต่ออะไรเนี่ยเขาชวนผมเข้าไปเล่น
อ่า
backup ที่ที่ที่แกรมมี่
อ๋อก็เลยไปเลย
เพราะว่าเขางานเขาเยอะมากอะพี่แล้วตอนนั้นนะร้อยแปดพันเก้าอะไรเนี่ยนะ
เออเออเออ เออเออเออ
ทัวร์ทั่วประเทศอะไรเงี้ยผมก็เริ่มเริ่มเป็นนักดนตรีอาชีพตั้งแต่ตอนเนี้ยถึงบอกอะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองผมเริ่มเป็นนักดนตรีอาชีพละ
เออ อ๋อ โอเค อ่าอ่า
อ่านั่นนะครับ
แล้วส่วนส่วนเชนน่ะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
พอพอจากเซนต์โดมินิกแล้วไปไหนต่อ
ตอนนั้นเชน อยู่เมืองนอกมั้งตอนนั้น
ก็ไปเรียนที่ออสเตรเลีย
อืม
ปีหนึ่งนะครับแล้วก็ย้ายไปอเมริกาอีก
อ่า
สามสามสี่ปีก็เรียนด้านวิศวะ
อืม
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 ตอนที่อยู่ที่นู่นก็เขาก็จะให้มีมีวิชาเลือก
อืม
เอิ่ม เราก็เลือกดนตรีอะไรเงี้ยคือคือมันจะมีวิชาหลักที่เราต้องเรียนแล้วก็พอหน่วยกิตได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นวิชาที่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มละเขาก็ให้เรา
อืม
อืม
เรียนฟรีเงี้ยเราก็เลยเลือกเรียนดนตรีเรียนร้องเพลงเรียนดนตรีแจ๊สอะไรเงี้ยฮะตอนนั้น
ตอนนั้นนี่คือเรียนวิศวะแล้วแล้วในใจคิดไหมว่าจะเป็นวิศวกรหรือจะเป็นนักดนตรีหรือจะเป็นนักร้อง
อ๋อก็ก็คงเป็นวิศวกรเพราะคุณพ่อเป็นวิศวกรใช่ไหมเราก็
อ่า
อืม
คิดว่าเอิ่มคือที่เราเรียนเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าอยากเป็นอะไรแต่เรารู้ว่าเราชอบวิชาฟิสิกส์เราชอบเอ่อไม่ชอบเคมีเพราะมันต้องจำเยอะแต่แต่บางวิชาที่ จะคล้ายๆกับว่าเราจะเรียนรู้ว่า ไอ้สิ่งต่างๆรอบตัวเรามันทำงานยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็น่าสนใจก็ก็ก็เรียนก็สนุกดี
อืม
อืม
เอิ่มแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นอะไรเอ่อส่วนดนตรีเนี่ยก็ยังเป็นคล้ายๆกับเป็นงานอดิเรกตลอดมาเพราะว่าเวลา
อืม
อืม
บางทีเราไม่ได้คุยอะไรกับใครเรากลับบ้านมันมันก็จะเพลินๆของผมอะนะผมก็ไม่ได้เล่น คือไม่ได้เล่นเชิงจริงจังแบบอ่านโน้ตอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเล่นเป็นแบบใช้หูใช้
อ่าเขา
อืม
คือเชื้อสายฟิลิปปินส์นะครับพี่
เชื้อสายฟิลิปปินส์ใช่
เขา by heart เขาได้ยินอะไรปุ๊บเขาก็เล่นได้เลยอ่ะเขา
ใช่อืมอืม อืม
ประมาณนั้น
by heart
ค่ะแล้วทีนี้พอไปใช้ชีวิตที่อเมริกาแล้วก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นที่นู่นเนาะ
อืม
ครับ
มีต้องปรับตัวหรือว่าชีวิตเปลี่ยนไปเลยไหมคะ
ต้องปรับตัวไหมอ่ะก็คิดว่ามันไม่ได้ต้องปรับตัวมากเพราะว่าอย่างอย่างทุกๆปีตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่ก็จะพาไปฟิลิปปินส์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เจอญาติเยิดแล้วก็จะพูดภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วแล้ว
เดี๋ยวก็พูดภาษาอังกฤษกันอยู่แล้ว
อืม
ก็
อืม
ที่ฟิลิปปินส์ก็จะมีทั้งคนสเปนทั้งคนฟิลิปปินส์อะไรมันก็จะแบบว่า
อืมหลากหลาย
หลากหลายอะเพราะไปอเมริกาก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะครับ
อืมอืมแล้วชีวิตที่นู่นเป็นไงคะ เราอิสระขึ้นไหม
อิสระ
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 อิสระเสรีเปอร์เซ็นต์โดมินิกแน่นอน
อิสระ เอาอิสระแล้วเป็นไงอิสระแล้วเป็นไง
ครับแต่ว่าก็เรียนวิศวะเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นประชากรผู้หญิงก็เหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์
เรื่อง
อ๋อใช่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 เออ
นะ เหมือนกับโรงเรียนชายล้วนเลย
เอาไปอยู่รัฐอะไรฮะไปอยู่รัฐอะไรฮะ
ผมไปอยู่นิวยอร์กครับ
อ๋อเออ
นิวยอร์กคือโชคดีว่าก็มีกลุ่มคนไทยเหมือนกันแต่ว่าก็จะไม่ได้คือไม่ได้ใหญ่มากจนจนเราไม่ได้ไปสัมผัสกับกับคนอื่นๆอะไรเงี้ยก็ก็
อืม
อืม
ก็กำลังเป็น balance ที่ดีฮะก็คือเราก็ได้ทั้งเพื่อนคนไทยที่นู่นด้วยแล้วก็ได้ทั้งเพื่อนฝรั่งที่นู่นด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
ก็ก็สนุกแล้วก็ <coughs> คือก็ก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างที่นู่นนะว่าวิธีการเรียนการสอนอะไรเงี้ยดนตรี
อืม
แล้วก็อื่นๆสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับ
อื่นๆสนุกสนุกแล้วว่าในฐานที่เข้าใจ
อื่นๆเราให้เข้าใจ
<laughs> แล้วทีนี้พอกลับมาเมืองไทยตอนนั้นได้เป็นวิศวกรไหม
ก็กลับมาทำงานปีแรกก็เป็นวิศวกร
อ่า
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมาเกี่ยวข้องกับดนตรีละเพราะว่าตอนอยู่ที่นู่นเนี่ยผมก็แต่งเพลงเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่าเริ่มละเริ่มละเริ่มละ
แล้วก็คือคือ
ตอนนั้นทำที่ เอ เอ็ม ดี เนี่ยใช่ไหมตอนนั้น
ทำที่เอ เอ็ม ดี
อ่าใช่
ก็แต่งเพลงแล้วคราวนี้ มีเพื่อน เจ ซี
อ่าเจซีแล้วก็โจเอล
โจเอล เจ ซี นี่ที่ที่ออกเทปเหมือนกันฮะที่ที่ร้องเพลง
อืมเจซีนี่คือ
นอกออก
เจ ซี ที่อเมริกาเหรอ
ไม่ไม่
นอกของเจ
ไม่ไม่
เจ ซีที่
ซีที่เคยออกอัลบั้มเมื่อยุคยุคนั้นเหมือนกันเจซี
อ๋อเจซีอ๋อโอเคโอเค
อ่านะฮะก็เป็นคือเขาเป็น
อ่า
ลูกศิษย์คุณแม่ด้วยที่ที่ไอ
อืม
เอส บี อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเพื่อนกับน้องชายด้วยแล้วคราวนี้เขาเขาชอบดนตรีมาก เจ ซี อ่ะเขาก็ฟอร์มวงดนตรีขึ้นมา
ใช่ใช่อ่าอ่า
แล้วก็ชวนผมเข้ามาเป็นมือคีย์บอร์ด
อ่า
นะก็เลยพยายามจะตั้งวง ก็ยังซ้อมกันยังไม่ถึงไหนเลยฮะ เจ ซี ก็ได้ contract แล้วไปไปออกเทป
ออกอ่าออกอัลบั้มกับ
ออกอัลบั้มกับค่ายอะไรจำไม่ได้แต่
จำไม่ได้นะตอนนั้นนะ
เออใช่เพราะ
ไอชุด
เจ ซี มีร้องเพลงที่ติดที่ขึ้นชาร์ตอะร้องเพลงเพราะๆ
ที่ที่ขึ้นติดเนี่ยมีมีมี
ครับครับ
ช้าๆ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็ โจเอลนี่เป็นมือกีตาร์ในวงผมเป็นมือมือคีย์บอร์ด
ต้า อ่า อ่า
นี่โจเอลก็จะมารู้จักกับ
รู้จักกับผมอ่าตอน
ค่ายเพลงของของ
ที่ผม
นีโอ
อ๋ออันนี้จะเริ่มมาเกี่ยวข้องกันแล้วใช่ไหม
อยู่อ่าตอนนี้ผมไปอยู่นีโอแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มแล้ว
ก็เริ่มมามีความเกี่ยวข้องแล้ว
อ๋อ
มาจอยกันละเริ่มเริ่มมา
อ๋อ
แล้วแล้วก็เลยโจเอล
จอยกันละ
อ่า
ก็บอกว่าเอ้ยถ้ามี material มีเพลงอะไรก็ส่งมาที่ค่ายเดี๋ยวเขาเอาไปให้ที่ค่ายฟังอะไร
อ่า
อ๋อ
เงี้ย
อ่
ก็เลย
อ่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
า ใช่
ครับ
ของดนตรีแล้วก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สองคนมาเจอกันงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันเรื่องของงานเพลงล้วนๆเลย
ใช่ ได้ครับได้ครับพี่
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ